และนี่คือ สาม แนวคิดครับที่ทำให้คุณไม่ติดกับดักความคิดครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะไปต่อก็ไปต่อไม่ได้ ลองมาดูซิว่าความคิดอะไรที่มันหยุดยั้งคุณอยู่นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ เราคิดว่าเราเนี่ยมีข้อจำกัดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลาประสบการณ์ หรือว่าความสามารถบางอย่าง ถ้าเราคิดว่าเรามีข้อจำกัดตลอดเวลา คุณก็กลายเป็นสิ่งที่คุณคิดตั้งแต่ที่คุณคิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสองครับ คุณคิดว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันต้องราบรื่นตลอดเวลา การคิดบวกเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่การคิดว่ามันราบรื่นตลอดเวลา มันทำให้คุณเนี่ยขาดการระวังที่จะมีแผนสำรองบางอย่าง หรือว่ามีแผน A แผน B แผน C ควรจะมีหลายๆแผนครับ เพราะว่าอะไร ขนาดโรงแรมขนาดใหญ่เนี่ยยังต้องมีถังดับเพลิงจริงไหมครับ นั่นแหละครับก็คือแผนสำรองถ้าเกิดว่ารถดับเพลิงเนี่ยมันมาไม่ทันจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มองว่าทุกเรื่องเนี่ยจะต้องราบรื่น จะต้องเจอแต่คนดีๆ จะต้องเจอแต่เรื่องที่แบบมันโอเค คุณเนี่ยเวลาที่เจอแรงกดดัน คุณแทบรับมือไม่ได้เลยครับ และข้อที่สามครับ คนที่เอาแต่ต่อต้านทุกอย่าง คอยแต่จะไม่เห็นด้วย ไม่โอเคนะ ไม่โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ คอยต่อต้านบางคนหนักหน่อยก็เป็นเกรียนคีย์บอร์ดนะครับ หรือคอยแบบก่อกวนชาวบ้านเขา สิ่งสำคัญนะครับ คนที่คิดลบมากเกินไปเนี่ย สิ่งสำคัญคือเขาไม่เห็นทางออกเลยครับ เขาเห็นเพียงทางที่เขาคิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ติดกับดักในสามเรื่องนี้เนี่ย ก็ลองพิจารณาดูว่าเราจะสามารถพัฒนาตัวเองอย่างไรได้บ้างกับกับดักความคิดนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ใคร get มากขึ้นพิมพ์ get ให้หน่อยนะครับ โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ